ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของหมุด เราก็สามารถที่จะยึดหมุดหรือเคลมหมุดนี้ได้ โดยการกดไปที่ตรงนี้ครับ Claim this business หลังจากนั้นเราก็กด Request Access ได้เลย แล้วก็เลือก Level ที่เราจะ Access นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Management แล้วก็เลือกความสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจครับ ผมเลือกเป็น Agency นะครับ ผมก็จะใส่ข้อมูลติดต่อ หลังจากนั้นก็กดไปที่ Submit ครับ ณ ตอนนี้ก็รอการตอบรับนะครับ หลังจากที่มีการอนุมัติจากเจ้าของหมุดแล้วนะครับ เราจะเห็นอีเมลตอบกลับให้เปิดอีเมลและกด Manage this profile ได้เลยครับ ณ ตอนนี้เราก็จะสามารถแก้ไขโปรไฟล์นี้ได้แล้วครับ